สวัสดีครับพบกับพบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปดนะครับผมเนาะ วันนี้ก็จะพามาชมเหรียญ ของ ทางฝั่ง วัดสว่างโสพลเนาะที่เป็นหลวงพ่อไฉนเป็นประธาน พิธีปลุกเสกนะครับผมเนาะก็เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่ดีที่ขลังและหลวงพ่อท่าน ได้ปลุกเสกแน่น แล้วก็ได้พกติดตัวไว้นะครับผมเนาะตอนไปปลุกเสก ต่างๆเนาะตั้งแต่สร้างเหรียญรุ่นนี้มาเนาะครับผมเนาะแล้วก็จะมีพยัคฆ์ราชาอาถรรพ์เนาะที่ล้างอาถรรพ์ที่แก้อาถรรพ์ได้นะครับผมเนาะก็ สำหรับ ที่ใครโดนของโดนอะไรเนาะสามารถทำน้ำมนต์ ล้างออกได้นะครับผมเนาะก็อันนี้จะมาพามาคุยกันเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเป็นรอยจานเนาะ นี่ครับมีรอยจานเนาะ มีเขาเรียกว่าเหรียญอะไร ลองพิมพ์เนาะครับไม่ตัดปีกเนาะนี่ครับรอยจานสวยๆเนาะอันดับแรกน้องกราบขอบคุณสปอนเซอร์เนาะก็ตีไปเป็นสปอนเซอร์ทุกท่านเนาะที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้น้องนะครับผมเนาะที่ก็ตีไปเป็นสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับผมเนาะ <laughs> แล้วก็ กราบขอบคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านเนาะที่ไว้ใจน้องกันเข้ามานะครับผมเนาะก็ ตอนนี้น้องก็บางท่านบางคนสั่งออเดอร์น้องไว้น้องก็กำลังหาให้อยู่เนาะเพราะว่าตอนนี้ของหลวงปู่ศิลาก็ เดี๋ยวน้องกำลังหา อันนี้ใหม่อยู่เนาะครับผมเพราะว่าเจ้าที่น้องไปเอาตอนนี้ของเขาหมดเนาะ <laughs> ของเขาหมดเพราะพี่ๆสั่งของน้องดีจัดน้องก็เลย ต้องหาคนใหม่เนาะหากลุ่มใหม่ก่อนเพราะว่ากลุ่มเก่าบางคนเขาก็เหลือน้อยบางคนก็เหลืออันอันที่ อันที่ อันที่เราไม่ชอบนะครับผมเนาะอันที่ลูกค้าไม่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 ชอบนะครับก็เลยไม่ได้เอามาก็ ก็อันอันที่ ลูกค้าต้องการนี่ก็คือ ต้องหาคนใหม่ก่อนเนาะครับผมเพราะว่าโจรก็เยอะครับผมต้องระมัดระวังโจรเนาะก็ต้องอาจจะช้าหน่อยนึงครับผมเรื่องบางอย่างนะครับผมบางอย่างก็หายากกลายเป็นหายากเพราะว่า มันไว้ใจใครไม่ได้นะครับผมเนาะ ก็ กราบขอบพระคุณเนาะพี่ชายทางฝั่ง ยู เอส เอ นะครับผมเนาะพี่ชายสองท่านเนาะอยู่ฝั่ง ยู เอส เอ เนาะที่ไว้ใจน้องกันเข้ามาครับผมน้องก็กราบขอบพระคุณนะครับผมเนาะแล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับ เงินที่ช่วยเหลือ ทางโควิดมาเนาะครับผมเนาะน้องก็กราบขอบคุณเนาะครับผมเนาะก็ช่วยเหลือครอบครัวที่ติดโควิดมาส่วนหนึ่งนะครับผมเนาะน้องก็กราบขอบคุณเนาะที่ส่งมาน้องก็จัดการให้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะครับผมตามที่ประสงค์ที่ต้องการเนาะเพราะว่าน้องก็ ไม่อยากให้ลูกค้า ผิดหวังเนาะสำหรับในตัวน้องเนาะเพราะว่าถ้าส่งมาให้น้องช่วย ครอบครัวที่ติดโควิดน้องก็ช่วยตามนี้เลยเนาะครับผมน้องก็ส่งหลักฐานให้ดูแล้วน้องก็กราบขอบพระคุณแทน ครอบครัวที่ติดโควิดด้วยเนาะครับผมกราบขอบพระคุณพี่ๆเนาะที่ช่วยเหลือกันเข้ามากราบขอบพระคุณครับ ก็กราบขอบพระคุณ เสียนุเนาะพี่นุพี่เก๋เนาะที่ support น้องส่วนหนึ่งนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นหลักสำคัญเนาะในทางของหลวงพ่อไฉนนะครับผมเนาะที่ support น้องส่วนหนึ่งครับผม ก็ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่เนาะเข้ามาติดตามดูน้องใหม่ ก็อันนี้อยากเช่าบูชาผมเนาะอยากติดต่อน้องก็ อันนี้ก็จะเป็น สแกนไลน์เนาะครับผมเนาะสแกนไอสแกน คิว อาร์ code ไลน์อันนี้เบอร์โทรเนาะค้นหาเบอร์โทรก็ได้ อันนี้เบอร์โทรน้องเนาะสำหรับใครที่เล่นเล่น ไลน์ไม่เก่งเนาะครับผมเนาะอันนี้ก็เบอร์โทรโทรหาน้องเข้ามา อันนี้เลขบัญชีน้องเนาะสำหรับที่ใคร ใครที่ เล่นไลน์ไม่เก่งเนาะโทรมาเนาะครับผมเนาะก็จดไว้นะครับผมเนาะสำหรับอันนี้สำหรับ ฝาก การพนันเนาะ <laughs> เว็บออนไลน์เนาะเว็บการพนันเนาะน้องขอยกเว้นเนาะอย่าทักไลน์เข้ามาเนาะครับผมเพราะลูกค้าน้องก็เยอะแล้วเนาะครับผมเนาะน้องก็กราบขอบพระคุณด้วยเนาะที่ติดต่อน้องเข้ามา แต่ว่าถ้าจะโอนเงินให้น้องฟรีๆก็ติดต่อมาได้ครับผมสำหรับเนาะที่ใครจะฝากเว็บพนันเนาะ <laughs> เนาะถ้าโอนเงินเออถ้าว่าเออโอนห้าร้อยพี่จะโอนให้น้องฟรีๆห้าร้อยนะสำหรับเว็บพนันเพจนี้นะส่งเข้ามาครับผมเนาะเออ น้องรับได้เนาะถ้าส่งเงินเข้ามาครับผม แต่ว่าถ้าฝาก <laughs> น้องคงจะรับลำบากหน่อยเนาะครับผมเนาะเพราะว่า น้องไม่เล่นการพนันไม่เป็นครับผมในจุดจุดนี้เนาะครับผมเนาะ มาเรามาเข้าเรื่องกันเนาะครับผม อันนี้จะเป็น เนื้อทองแดงรมดำเนาะครับผม อันนี้จะเป็นเนื้อ สำริดเนาะ เอ้ยแมนบอ เนื้อชนวน เป็นเนื้อสำริดวะน่าจะเป็นเนื้อสำริดครับผมเนาะแจกทานครับผม เรียกว่าแจกทานนะครับต่อโค้ดแจกทานเนาะอันนี้ทองแดงรมดำเนาะอันนี้น้องก็ไม่เก่งเรื่องเนื้อเท่าไหร่เนาะครับผมเนาะก็จะเป็นนี่ครับราคาหลักร้อยเนาะอันนี้หกบาทเนาะ อันนี้ก็ห้าบาทครับผมเนาะถ้าใครสนใจทุนน้อยก็ทักเข้ามาครับผมเนาะก็ไม่ว่ากันครับผมสำหรับบางคนทุนน้อยทุนหลายมันทุนไม่เท่ากันนะครับผมน้องก็พยายามหา มีโอกาสอันไหนน้องก็ไม่ไม่ชาร์จครับผมตามในกลุ่มนี้เขาขายเจ็ดแปดร้อยอย่างเงี้ยน้องได้มาถูกน้องก็ขายตามหน้างานเลยเนาะได้แพงน้องก็ขายตามแพงเลยครับผมเลขสวยๆด้วยครับหกสามสามครับ บางคนเขาไปขายในกลุ่มนี้เลขแบบนี้นี่เขาขาย แปดเก้าร้อยนะครับน้องบอกไว้ก่อนเลยเนาะอย่างต่ำสุดก็เจ็ดร้อยอะไรเงี้ยเนาะอันนี้น้องไม่ขายครับน้องได้มา น้องได้มา นิดๆหน่อยๆน้องก็บวก ร้อยสองร้อยครับผมตามที่น้องอยู่ได้นะครับนี่ครับหกสามสาม นี่ครับอันนี้ก็ห้าบาทเนาะครับผมเนาะ ห้าบาท อันนี้ก็หกบาทนะครับสวยๆนี่ครับ นี่ครับโค้ดแจกทาน นี่ครับยังไม่สึกยังไม่ผ่านการใช้นะครับผมเพราะว่า พระนอนกล่องนอนซองนะครับนี่ครับเป็นเสือหัวขาดเหมือนกันโอ้ลืมซูมตัวละ <laughs> ลืมซูมลืมซูม นี่ครับเนาะ สวยๆลุ่งๆครับผมเนาะอันนี้ก็ราคาหลักร้อยอันนี้ก็หลักร้อยเช่นกันครับผมอันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นปอกเอ้า ตอกโคตรทั้งทึงวะ น่าจะตอกโคตรผิดอันนี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลือง นี่ครับเอาแช่ทำน้ำมนต์ก็ได้ครับผมเนาะทำน้ำมนต์ล้างอาถรรพ์อาบทุกวันไปเลยครับผมเนาะทางที่ดีจริงครับเนาะทำเป็นขันน้ำมนต์ไว้เนาะจุดธูปบูชาทุกวันพระก็พอครับผม เนาะทำขันน้ำมนต์น้องก็ทำไว้ครับทุกวันอาบทุกวันเลยนะครับ เรามีสิ่งดีหรือไม่ดีอยู่ในตัวนี่ มันก็ชำระล้างสิ่งไม่ดีออกไปทุกวันทุกวันเนาะครับผมเนาะเผื่อบางไหนเรามีไม่มีเราก็ล้างกันไว้ก่อนครับผมเนาะเรื่องอาถรรพ์เรื่อง ของเนาะลมเพลมพัดอะไรต่างๆครับผมเนาะ น้องบอกไว้เลยครับอันนี้อันนี้รู้สึกว่าบางคนเขาเขา น้องก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นองค์เดียวกันหรือเปล่าเป็น ตามที่น้องเปิดดูใน Google เนาะหาข้อมูลเนาะจะเป็นคล้ายๆเหมือนองค์ไอเขาเรียกว่าองค์ องค์อะไรเป็นอมาตย์ของ ของท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นอมาตย์ของท้าวเวสสุวรรณที่เฝ้าให้เฝ้า ทรัพย์สมบัติของ มือฝั่งฝั่งขวามั้งเนาะของท้าวเวสสุวรรณเนาะที่มีทรัพย์สมบัติเนาะ ในรูปลักษณ์รูปลักษณ์อย่างนี้เนาะรูปลักษณ์แบบนี้เลยเนาะน้องน้องดูในลักษณะนะน่าน่าน่าจะใช่เนาะครับผมเนาะเป็นอมาตย์ก็ ใครที่ขอเรื่องการงานการเงินก็ได้ครับผมเนาะอันนี้มีไอ้วัดจุฬามณีก็มีนะครับวัดจุฬามณีก็มีเนาะถ้าใครไปใครไปใครเคยไปวัดเนาะทางฝั่งอีสานนี่รู้สึกอีสานตอนล่างก็น่าจะมีครับผมเนาะ องค์องค์เขาเรียกว่าองค์อะไรนี่แหละน้องก็จำไม่ได้ <laughs> จำชื่อไม่ได้ครับผมเนาะ นี่นี่สำหรับอันนี้เนาะไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าจะใช่องค์เดียวกันหรือเปล่านะสำหรับอันนี้ก็ลักษณะเดียวกันเลยนะครับผมเนาะก็หน้าตา เป็นแบบนี้แล้วก็ใส่ชฎาใส่มงกุฎเนาะครับผมเนาะก็รูปร่างเป็น เสือเป็นสิงโตเป็นสิงเนาะอันนี้น้องก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับผมเนาะ ก็เป็นอามาตย์ของ ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับผมเนาะถ้าถ้าเป็นองค์เดียวกันนะถ้าเป็นองค์เดียวกันเนาะครับผมเนาะ สำหรับองค์นี้เนาะน้องก็ว่า มันล้างอาถรรพ์ก็สังเกตดูตัวยันครับยันนี้ มันเทียบเท่ากับ ตะกรุด ในหลายตะกรุดเลยครับมารวมกันเนาะในเหรียญเหรียญเดียวนะครับดูก็ดูครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นยัน สุดยอดครับผมอันนี้น้องก็ไม่ไม่แน่ใจว่าชื่อยันอะไรต่างๆนะครับผมแต่มันครบสูตรครับผมเนาะทำน้ำมนต์ เอาง่ายเราโดนของไม่โดนของเนาะ เราก็อาบได้ใช้น้ำมนต์อาบก็ได้ทำเป็นน้ำมนต์อาบปะผมร้านค้าอะไรเงี้ยนะครับผมเนาะลมเผื่อลมเพลมพัดอะไรมาสิ่งของไม่ดีบางทีโง่เฮงไม่จับอะไรสีหน้าหม่นหมองอะไรเงี้ยล้างหน้าก็ทุกวันก็ได้ครับผมเนาะทำล้างหน้าทุกวันก็ได้เนาะหน้าตาจะได้สดชื่นสดใสเนาะเวลาตื่นนอนมาเงี้ยไปทำงานเนาะก็เสริมบารมีให้ตัวเองนะครับผมเนาะก็สามารถเสริมบารมีให้ตัวเองได้อะไรเงี้ยเนาะครับใบหน้าเป็นส่วนสำคัญเนาะสำหรับ คนเราเนาะครับผมเนาะถ้าไม่น่าหม่นหมอง ก็ทุกๆอย่างมันก็จะหม่นหมองไปตามเนาะครับผมเนาะ วันนี้จะเป็นโค้ดรู้สึกว่าอันนี้น่าจะต่อโค้ดผิดนะครับผมตามหลักนี้จะต่อโค้ดข้างล่างนะครับจะเป็นต่อโค้ดข้างล่างตรงนี้นะครับ แต่นี่โค้ดข้างบน นี่ครับ อันนี้โค้ดข้างบนเหมือนกันอันนี้ทองเนื้อทองแดงนะครับแดงๆสวยๆนะครับเนาะ ทองสวยๆ อันนี้ยังไม่เสร็จเลี่ยมกรอบก็ราคาก็หลักร้อยนะครับผมเนาะ ประมาณเดี๋ยวน้องดูราคาก่อนประมาณ ห้าหกบาทเนี่ยประมาณนี้ครับผมเนาะเพราะใส่กรอบน้องเคยปล่อยไปเท่าไหร่แปดแปดบาทหรือเจ็ดบาทเนี่ยเดี๋ยวน้องเช็คดูก่อนเนาะสำหรับเหรียญเปลือยๆเนาะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักพันอยู่เนาะครับผม อันนี้ก็สอง ยี่สิบเนาะ <laughs> ยี่สิบ อันนี้เป็นเหรียญน้ำเลิกครับผมเนาะ ตอก เอ้ยไม่ไม่ใช่น้ำเลิกไอเขาเรียกว่าอะไรลองพิมพ์ลองพิมพ์เนาะครับผมเนาะน่าจะเป็นเนื้อสำริดมั้งครับเนาะเป็นเนื้อสำริดไหมเนาะ ไม่แน่ใจครับออกรุ้งๆเขียวๆสวยๆครับผมเนาะคมชัดเลยเนาะครับสวยๆคมชัดเนาะจะเป็นเขาเรียกว่าลองพิมพ์ครับไม่ตัดปีกเนาะใช่ไหมเนาะ ถ้าน้องพลาดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยครับผมเนาะ นี่ครับไม่ตัดปีกเนี่ยที่สำคัญครับจานมือเนาะครับผมเนาะเหรียญอื่นไม่มีจานมือครับผม จานมือครับสวยๆครับนี่ครับเลข อักขระเลขยันครับผมถ้าใครชอบสไตล์จาน ยันข้างหลังนะครับผมเนาะสวยๆหลังเรียบอันนี้พอดี ด้านหลังเขาเอาไปแล้วเนาะตามจริงขายเป็นคู่ครับผม เนาะ คู่เขาเลี่ยนหากันคู่หนึ่งก็ สี่สิบเนาะสี่สิบ ใบแดงเนาะ <laughs> สี่สิบใบแดงเนาะอันนี้ก็ เหลือ ก็ประมาณ ยี่สิบใบแดงนะครับผมเนาะนี่ครับรอยจาน เอ้า จานคนละแบบกันด้วยอันนี้เป็นกงจักรด้วยครับโอ้อันนี้กงจักร อันนี้กงเขาเรียกว่าอะไรกงจักรพระรามเหรอครับ <laughs> กงจักรพระพรหมพระรามใช่ไหมครับนี่ครับยันเป็นรูปกงจักรด้วยเนาะ นี่ครับสวยๆ เป็นรูปโอ้อันนี้จานคนละแบบด้วยครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อจานนะผมว่า นี่ครับถ้าหลวงพ่อจานนี่บางบางทีก็จาน แม่นต้องซื้อหลวงพ่อวะน่าจะใช่ครับผมเพราะว่า ผมได้มาจากขอนแก่นเนาะ <laughs> ได้มาจากขอนแก่นแต่ว่าส่วนมากหลวงพ่อท่านเมตตาจารย์ให้หมดครับเนาะกับเหรียญเพราะว่าหลวงพ่อท่านเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นประธานเนาะครับผมเป็นประธานในการปลุกเสกเนาะ นี่ครับสวยๆสวยๆอันนี้จะเป็นเนื้อตะกั่ว เนื้อตะกั่วเนื้ออันโอ้นี่อันนี้ทองแดงรมดำเนาะทองแดงรมดำก็สวยครับผมนี่สวยๆสวยๆนี่ครับทำเป็นน้ำมนต์ทำเป็นอะไรก็ได้ง่ายๆครับผมเนาะของหลวงพ่อนี่ทำง่ายครับผมเนาะ มีขันห้ายิ่งดีแต่งขันห้าขอขมาขอทำน้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ล้างหน้าบ้วนปากในใครที่ปวดฟันเนาะครับผมเนาะก็มีคนเคยใช้ครับเคยทำครับผมเขาว่าหายเนาะน้องก็ปวดฟันพอดีเลยพูดถึง <laughs> จะไปบ้วนปากล้างหน้าครับแต่ว่าน้องก็มีของส่วนตัวน้องเนาะสำหรับทำน้ำมนต์เนาะล้างอาบทุกวันครับผมเนาะมันจะดีเนาะจะเพิ่มสง่าราศีให้ตัวเองเนาะจะเพิ่มมหาอำนาจ ในการเข้าหา ในการทำงานเนาะครับผมเนาะนี่ครับอันนี้โอ้รอยจานครับสวยๆครับอันนี้ตะกั่วมันจะเข้าลึกชัดกว่าครับผมเนาะเพราะมันจานง่ายนะครับ สวยๆน่าจะเป็นตัวหนังสือหลวงพ่อมั้งครับนี่ ตัวหน้าก็ประมาณนี้ครับของหลวงพ่อเนาะ นี่ครับสวยๆ สวยๆนะครับนี่ครับ มันอาจจะเลี่ยมไฟหน่อยนึง <laughs> เลี่ยมเลี่ยมไฟอันนี้อันนี้จะเป็นฝั่งด้านหน้านะครับผมเนาะอันนี้ฝั่งด้านหลัง ก็ต่อโค้ดหน้าหลังครับเพราะมันมีมันมีสองอันมีคู่อันนี้คู่คู่หนึ่งนี่ถ้าเป็นคู่นี่ สามสิบหก ใบแดงนะครับผมเนาะถ้า ถ้าเอาอันเดียวนี่มันมันถ้าขายแยกเนี่ยมันต้องเป็นยี่สิบใบแดงครับผมเนาะมันก็จะแพงหน่อยนึงเนาะ มันก็จะแพงหน่อยนึงนี่ครับต่อโค้ดเนาะ อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วไออันนี้จะเห็นรายละเอียดชัดชัดกว่าเหรียญอื่นครับเพราะเนื้อตะกั่วมันเห็นคมชัดครับนี่ครับ นี่ครับของแท้ของปลอมอะไรมันจะดู ชัดคมชัดลึกกว่าครับเพราะรายละเอียดมันเห็นบางทีเห็นยันเป็นรอยดอกสว่านเจาะเนาะก็มีครับผม นี่ครับเนาะ เป็นเส้นเป็นเส้นไม่ต้องกลัวครับของแท้หมดครับเนาะของแท้หมดสำหรับสายนี้เนาะครับผมเนาะ ของน้องยังไม่เคยเอาของปลอมมาขายเนาะแต่เอามาให้ดูอยู่เคยมาให้ดูอยู่ <laughs> สำหรับของปลอมเนาะแต่ว่าเหรียญนี้ยังไม่มีปลอมเหรียญนี้ผมผมดูแล้วยังไม่มีปลอมเนาะสำหรับเหรียญ พยัคฆ์ราชาอาถรรพ์เขาเรียกพยัคฆ์ราชาอาถรรพ์นะครับผมเนาะ นี่ครับ ทำแช่น้ำมนต์อาบทุกวันก็ได้ครับผม บูชาเหรียญเดียวเราก็ ร้านค้าแล้วก็ปะพรมทุกวันหรือว่าถ้า ใครขยันหน่อยก็ปะพรมรอบบ้านเนาะ รอบรอบบ้านรอบรอบรั้วอะไรเงี้ยเนาะเพราะเพื่อป้องกันสิ่งไม่ดีเข้าบ้านเข้าหาเราเนาะครับผมเนาะเพื่อป้องกันก็ได้ครับผมก็ได้ก็ดีนะครับถ้าทำเนาะแล้วก็ทำประจำทุกๆอาทิตย์ก็ได้เนาะครับผมเนาะ ทุกๆอาทิตย์เนาะก็แต่งขันแต่งอะไรขอทุกๆวันพระก็ยิ่งดีครับผมเนาะสวดมนต์ไหว้พระอะไรเงี้ยพอหลังวันพระแล้วก็มา ปะพรมทุกวันอะไรเงี้ยครับอาบน้ำทุกวันอันนี้ เลขหกสามสามเลขสวยครับผม อันนี้ อันนี้ก็เลขสวยครับนี่เลขสามหลักหกแปดเก้านะโอ้สวยตัวนี้ หกแปดเก้า เลขสวยเลขสวยครับผม อันนี้จะเป็นเนื้อชินเงิน โอ้สิบห้านาทีแล้วเดี๋ยวเนื้อชินเงินเดี๋ยวน้องจะให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับผมเนาะพอดีอันนี้สิบห้านาทีเดี๋ยวน้อง เดี๋ยวจะเบื่อกันก่อนเนาะถ้าดูยาวๆสวยๆครับเนื้อชินเงินก็ราคายังไม่สูงเนาะเดี๋ยวเรามา ดูคลิปต่อไปดีกว่านะครับผมเนาะอันนี้คลิปนี้น้องก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอกราบขอบพระคุณพี่เพียงท่านครับขอบคุณครับ